สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่องกิจโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและเข้าไปสนับสนุนช่องใหม่ของผมด้วยคือช่องปรัชญาของกิจชาแนลนะครับปรัชญาของกิจชาแนลเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงสื่อ สื่อกระแสหลัก สื่อเบอร์หนึ่ง ของประเทศไทยนะครับ ซึ่งรายการนี้ นำโด่งๆเลยนะครับ ทำให้ผู้ประกาศข่าวพิธีกร ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งในอดีตก็เงียบหงอยกันไปเลย สื่อนี้ก็คือสื่อ โหนกระแสครับซึ่งมีคุณกรรชัยกำเนิดพลอย เป็นผู้ดำเนินรายการ โหนกระแสดังเท่าไหร่คุณกรรชัยดังมากขึ้นเท่านั้นแล้วณปัจจุบันนี้คุณกรรชัยก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆคือช่วงเวลาผ่านมา จากครั้งแรกๆมาถึงตรงนี้เป็นสากลและเป็นธรรมชาติ แล้วก็แซง พวกสื่อซึ่งเรียนจบทางด้านนี้มาโดยตรง แซงกันแบบขาดกระเจิงไปเลยเลยและรายการต่างๆแต่ละช่องก็เลียนแบบ โหนกระแสครับ เลียนแบบกันแบบจะๆเลยและพยายามจะ ทำให้เหมือนคุณกรรชัยแต่ยังไงก็ตามนะครับเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์หนึ่งครับ แอดคาราบาวก็คือแอดคาราบาว คนที่หน้าตาเหมือนร้องเพลงเพราะ ร้องเพลงเหมือน คนก็ไม่รู้จัก เพราะแอดคาราบาวมีคนเดียว แต่วันนี้ผมจะมาคุยถึงเรื่องนี้ ว่า อะไรเกิดขึ้นกับสื่อโหนกระแส อะไรเกิดขึ้นกับคุณกรรชัยกำเนิดพลอย เดี๋ยวหยุดฟังรถแห่ รถแห่หาเสียงก่อนนะครับตอนนี้ ก็รถแห่ก็ว่อนกันหมดไปแล้ว ก็ทำให้คนที่ขับรถ กระบะ มีงานทำ ก็ถือว่าทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนทำให้เงินหมุนเวียนกันจริงๆ เดี๋ยวคงจะมาอีกเรื่อยๆนะครับจากวันนี้ไปจนถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคม แต่ เอานี่มันสวนกันเลยนะสองพรรคมันสวนกันเลย ระหว่างพรรค พลังประชารัฐสวนกับพรรคเพื่อไทย มันก็จะวิ่งสวนกันเลยอ่ะเดี๋ยวปล่อยไปสักพักดูก่อน เดี๋ยวคงจะมาอีกครับกว่าจะจบคลิปนี้แหละ อ่ะมาต่อ อะไรเกิดขึ้นกับโหนกระแสครับ มี ผู้หญิงคนหนึ่ง ออกมาไลฟ์ แล้วก็บอกว่า มีคนคนหนึ่ง ไม่ใช่ทนายต่อเต่านะ ไม่ใช่ทนายตั้มเอาว่างั้นเถอะ แต่มีคนคนหนึ่งแต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นทนายหรือไม่ แต่เขาบอกว่า เขาสามารถนำพวกเธอ เรียกว่าพวกเธอนะครับเพราะผู้หญิงคนนี้กลุ่มของเธอประมาณสิบคน ซึ่งโดนโกง แล้วก็ไปเจอกับคนคนนี้ไม่รู้ทนายหรือเปล่านะ น่าจะเป็นทนายนะแต่ไม่ใช่ทนายตั้ม ก็แนะนำว่าต้องไปออกรายการโหนกระแส ไอ้ทนายคนนี้สีปึกกับ โปรดิวเซอร์โหนกระแสสีปึกกับคุณกรรชัยกำเนิดพลอย สามารถเอาพวกเธอไปออกโหนกระแสได้ แล้วออกไปปุ๊บดังแน่ๆเลย ดังระเบิดเลยแต่ก็ไม่ได้รับประกันนะว่าจะได้เงินคืน แต่ก็เป็นข่าวแน่และมีโอกาสได้เงินคืนสูง ก็เรียกเก็บคนละสามแสนบาท สิบคนสามล้านบาทเพื่อที่จะไปออกรายการนี้ แต่ปรากฏว่าไม่จบนะครับพวกเธอไม่เอา พวกเธอบอกโดนโกงไปก็ ก็แย่แล้ว แล้วจะเอาเงินที่ไหนคนละสามแสนเธอก็เลยต่างคนก็ต่างจ้างทนายหลักหมื่นเท่านั้นเองเธอบอก แต่เธอบอกว่าเรื่องราวอย่างนี้มีจริง มีจริง แต่เธอก็บอกว่าทางคุณกรรชัยทางรายการโหนกระแสไม่รู้เรื่อง มีจริง หลังจากที่ทนายนิด้าเป็นข่าวที่โดนทนายตั้ม พูดถึง ปรากฏว่าเขาเก็บสามแสนห้าจริง แต่เขาไม่ได้เก็บ แบบเพื่อมาออกรายการอย่างเดียว เขาเก็บทั้งหมดเลยกระบวนการแล้วรวมทั้งออกรายการด้วย อันนั้นแม่น้ำหนึ่งก็ออกมาแล้วแต่แม่น้ำหนึ่งก็พูดไม่เต็มปากพูดอ้อมอ้อมแอมแอมอ้อมอ้อมแอมแอมคงจะมีการตกลงคงมีเคลียร์กันเพื่อไม่มีใครเสียหาย มันผิดไหมไม่ผิดหรอกครับถ้าเกิดแต่แต่ละคนสมยอมกัน และหลังจากเมื่อผู้หญิงคนนี้ออกมาทำคลิปคุณกรรชัยก็ออกรายการออกมาสวนเลยประกาศเลย ว่า ถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้มีใครก็ตามที่ไปคุยโม้ว่าสามารถพามาออกรายการโหนกระแสได้ แต่คิดเงินสามหมื่นห้าหมื่นแสนสองแสนห้าแสนคิดเงิน บอกว่า ให้แจ้งที่คุณกรรชัยเลย คุณกรรชัยไม่สนับสนุน นะครับ ก็เป็นการออกมาเพื่อจะเคลียร์ปัญหาเคลียร์ตัวเอง แต่ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะครับว่า โหนกระแสคุณกรรชัยกำเนิดพลอย มีข่าว หาเหวอะไร ในประเทศไทยเกิดขึ้นณจุดไหน แม้จะห่างไกลธุรกันดาร คุณกรรชัยรู้ โหนกระแสรู้ แต่การที่ทีมงานของคุณกรรชัยผมใช้คำว่าทีมงานนะครับใครก็ตามที่มาออกรายการโหนกระแสเกินสามครั้ง นะถือว่าเป็นทีมงานถือว่าเป็นเจ้าประจำไงสังเกตดูทนายก็จะทนายคนนี้ พวกที่ทำ ทำเพจทำอะไรที่ช่วยคนก็จะเป็นคนนี้ ก็จะวนเวียนอยู่ผมก็ถือว่าเป็นทีมงานของโหนกระแสก็แล้วกัน นะช่องอื่นๆเขาก็มี แล้ว คุณกรรชัยไม่รู้เลยเหรอคุณกรรชัยเคยยังเคยยอมรับตอนที่ทนายตั้มออกมาพูดเรื่องมีคนเก็บเงินสามแสนห้าสามแสนบอกสามแสนนะไม่ใช่สามแสนห้าแล้วก็ไปออกรายการคุณกรรชัยบอกเคยได้ยินมา เอ้า แสดงว่ารู้อยู่เต็มอกแต่ทำไมไม่พูดจาปราศัยอะไรเลยไม่ออกมาปรามเลยทำไมเพิ่งออกมาปรามช่วงนี้ช่วงที่มีผู้หญิงคนหนึ่งออกมาพูดเรื่องนี้ และผมคาดว่าคงไม่ใช่เธอคนเดียว คงจะมีหลายต่อหลายหลายต่อหลายคน ที่เจอแบบนี้แต่เพียงแต่เขาจะออกมาพูดหรือเปล่าเท่านั้นเอง เพราะว่าบางที เขาก็ไม่ออกพูดเพราะว่าเขาจ่ายเงินเขาจ่ายเงินเขาก็ไม่อยากให้คนรู้ว่าอ๋อกูได้ออกโหนกระแสเพราะกูจ่ายเงิน เขาก็ไม่บอกอ่ะใช่ไหม หรือบางคนก็ไม่ได้จ่ายเงินแต่ก็ไม่อยากมาประจานก็ไม่อยากมาพูดก็ให้เกียรติกัน มันก็จะมีผุดขึ้นผุดขึ้นผุดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับรายการโหนกระแสสำหรับคุณกรรชัยและสำหรับรายการ ทุกทุกรายการที่เกิดขึ้น ที่เลียนแบบของคุณกรรชัยเนี่ยเลียนแบบโหนกระแส จะได้ไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นรายการแบบเกมโชว์รายการทอล์กโชว์รายการสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้โอ้อันนั้นมันเป็นธุรกิจอยู่แล้ว สังเกตดูก็จะมาคุยเรื่องประวัติสัมภาษณ์คนนู้นเป็นยังไงตั้งแต่มีชีวิตมาทำอะไรมามั่งอะไรมามั่งถึงตอนนี้ประสบความสำเร็จปุ๊บ ก็จบเรียบร้อยไปคนฟังก็ได้ประโยชน์แต่สุดท้ายบอกว่าได้ข่าว ว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหมอ่ะก็บอกโอ้ขอถือว่าประชาสัมพันธ์เลยจะมีคอนเสิร์ตวันนี้วันนี้วันนี้ บางคนก็อ่ะ ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้ทำสินค้าตัวใหม่ใช่ไหมอ๋อทำตัวนี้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  มันก็คือการเสียตังค์เพื่อไปออกรายการแล้วก็ให้เนียนๆสัมภาษณ์นู่นสัมภาษณ์นี่สัมภาษณ์นั่นแล้วก็มาขายของ มันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานนะครับหนังสือพิมพ์เหมือนกันหนังสือพิมพ์หัวใหญ่ๆ ที่เกี่ยวกับธุรกิจนะไม่ใช่ไทยรัฐเดลินิวส์นะก็จะมีอย่างนี้ จ่ายเงินเพื่อให้สัมภาษณ์ตัวเอง สัมภาษณ์บริษัทตัวเอง ก็เพื่อจะโฆษณาก็เท่านั้นเองนี่เป็นเรื่องธรรมดาแต่รายการแบบโหนกระแสรายการแบบจับคนมานั่งคุยกันมาฟาดฟันกันมาทำนู่นทำนี่ไม่ควรเพราะอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นสมมติว่าคนจะฟอกขาวตัวเอง ผมที่ผิดเต็มประตูอยู่แล้ว ผมโกงเขาอยู่แล้วล่ะ ผมทำพนันออนไลน์อยู่แล้วล่ะ ผมทำแชร์ลูกโซ่อยู่แล้วล่ะ ผมค้ามนุษย์ค้ายาเสพติดอยู่แล้วล่ะ ผมก็แค่จ่ายเงินสามแสนเฮ้ยเอากูไปออกรายการหน่อย ไปสัมภาษณ์กูหน่อย ก็ได้ออกรายการแล้วก็มาฟอกข่าวตัวเอง เวลาคนนู้นคนถามก็ไม่รู้มีบทหรือเปล่ามีสคริปต์หรือเปล่าก็ไม่รู้พอถามไปถามมาเราก็แก้ต่างได้หมดทั้งหมดเลยผมมันไม่ใช่อย่างงู้นมันไม่ใช่อย่างนี้เรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้เพราะเราเตรียมมาแล้วเตรียมที่จะมาโกหกเตรียมที่จะมาทำให้ตัวเองดูดี อยู่แล้ว มันก็แค่จ่ายเงินสามแสนก็ได้มาฟากข่าวตัวเองได้มาออกรายการโทรทัศน์ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ แล้วสื่อมวลชนมันจะศักดิ์สิทธิ์ได้ไงตอนนี้สื่อมวลชนมันก็แย่แย่อยู่แล้ว มันแย่ไม่รู้จะแย่ยังไงแล้วโดยเฉพาะสื่อโทรทัศน์มันเลือกข้างกันอย่างเห็นชัดเจนเลยช่องหนึ่งก็เชียร์ประยุทธ์ ด่าทักษิณช่องหนึ่งก็เชียร์ทักษิณด่าประยุทธ์ มันเป็นอย่างนี้และสังเกตดูเด็เวลาเราฟังปุ๊บเราจะรู้เลย เรื่องเรื่องเดียวกันเนี่ย กรณีเดียวกันเนี่ยโครงการรับจำนำข้าว ไอ้ช่องนี้โอ้โหมันยำนะนู่นนี่นั่นเนี่ยแต่ไอ้ช่องนี้ โอ้โหมันไม่มีโกงไม่มีทุจริต มันเป็นเรื่องเดียวกันเท่านั้นเป็นสื่อมวลชนด้วยกันทั้งนั้น มีวิชาชีพเดียวกันทั้งนั้น แต่มันฟ้า กับเหวหน้ามือกับหลังตีนเลย ทีเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่ก็ถือเป็นสิ่งที่ดี นะครับรายการโหนกระแสก็ ควรจะเป็นรายการที่ให้ประโยชน์ กับคนดูกับคนคนชมกับคนฟัง นะครับ ก็ให้เขามาพูดกันสองฝ่ายทะเลาะกันให้มาพูดกันคุณกรรชัยก็เป็นคนกลางอย่าไปตัดสินว่าใครถูกใครผิดเพราะคุณกรรชัยไม่ใช่ศาลโลก ศาลโลกแม่งก็ชิบหายไปแล้วไอ้ไอ้อเมริกันเป็นไงตัวเองแม่งยังไม่รอดเลยทำตัวเป็นศาลโลก ประเทศมันยังชิบหายวายวอดทะเลาะกันไม่รู้จะยังไงเพราะงั้นไม่มีใครทำตัวเป็นศาลโลกหรอกครับ แต่ละคน ไม่สามารถไปตัดสิน ใครได้ว่าคนนั้นถูกคนนี้ผิดเพราะเราฟังแค่สิบนาทียี่สิบนาทีห้าสิบนาทีชั่วโมงสองชั่วโมงเท่านั้นเองแต่เรื่องราวมันมีมาเป็นปีเป็นสิบปี มันมีรายละเอียดเยอะมาก ก็ถือว่าสิ่งที่ดี นะครับแล้วก็ปราบไอ้พวก ต้นตีนพวกนี้ออกไป พวกเหลือบลืบของสื่อมวลชนออกไป มาแสวงหาประโยชน์มาหารายได้มาหาเงิน มาเก็บตังกันง่ายๆแบบนี้ ได้เหรอ มันไม่ควรอยู่แล้ว นะครับ คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ใครชอบก็คอมเมนต์มานะครับ ให้กำลังใจ ใครเกลียดก็คอมเมนต์มา เห็นแย้งก็บอกมาว่าผมพูดผิดตรงไหน ผมจะได้นำข้อมูลต่างๆไปปรับปรุงในการทำคลิปต่อๆไป ผมมีพ็อกเก็ตบุ๊กมาขายครับ อันนี้ผมเขียนเอง บรรจงเขียน ใช้ประสบการณ์ หกสิบสอง ปี เขียนเรื่องนี้ครับ การเดินทางที่ยาวไกลของชายชื่อกิจ ขายเล่มละ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ทำไมขายแพงวะ สองร้อยเก้าสิบ บาท คือผมนำเงินไปทำโครงการแบ่งปันให้กับผู้ยากไร้ แบ่งอาหารให้กับหมาเร่ร่อนนะครับ ก็ผมจะซื้อข้าวสารถุงละห้าลิตร ห้าลิตร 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 นะครับ ไว้และติดรถไว้ ผมเจอใครข้างถนน ผมก็จะไปมอบให้นะ แล้วอาหารหมา ผมก็จะซื้อติดรถไว้ ผมก็จะแวะไปตามวัด ตามที่มีหมาเร่ร่อนอยู่ ก็จะไปให้มัน แต่อาหารหมานี่บางทีหมาเร่ร่อน มันก็ไม่กิน มันกินไม่เป็นนะครับ เพราะมันไม่เคยกิน ก็อาจจะมีกระดูกอะไรติดไปบ้าง ส่วนบางคนมีประสบการณ์ไปให้หมาเร่ร่อน มีคนมองเหยียดๆ แต่ก็ไม่กล้ามาด่าผม เพราะเห็นเห็นหน้าผมมันคงไม่อยากยุ่งกับผม เพราะว่าเขาไม่สนับสนุนให้ให้อาหารหมากับหมาจรจัดหมาเร่ร่อน แต่ผมจะให้มีปัญหาอะไรมา มันผิดกฎหมายข้อไหนก็ว่ากันไป ผมจะให้นะครับ <laughs> อ่ะ ก็เลยเขาขายแพงครับ สองร้อยเก้าสิบ บาท จองกันไม่ได้ครับใน inbox กิจพลเดชวิสัย แล้วก็ inbox ดรกิจพลเดชวิสัย ครับ ค่าส่งฟรี จะขายให้ได้ หนึ่งพัน เล่ม วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ ก็บอกบุญสำหรับสายมูเตลู ผมจะบวงสรวงพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา ที่วัดราชบูรณพิษณุโลก ข้างเจดีย์พันปีตรงข้ามแม่น้ำน่านนะครับ จะมีโรงทาน โรงทานก็มีติดต่อมาแล้วหลายบูธ ถ้าใครจะมาร่วมก็มาร่วมได้ หรือใครจะอยากร่วม แต่ไม่มีเวลาไม่มาก็บูธละ สามพัน นะครับ เดี๋ยวคนจัดให้ถ่ายรูปไปดู ถ้าจะช่วยเครื่องเส้นในการบวงสรวงก็ทำทำบุญตามอัตภาพตามศรัทธา ถ้าจะจุดเทียนเสริมดวงชะตาก็เล่มละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เซตหนึ่งมีสามเล่ม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไอ้เล่มหนึ่งนี่เฉพาะคนเดียว แต่ถ้าสามเล่มนี่ทั้งครอบครัวนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ วันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณมากๆ ขอให้ท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิต ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน